ถ้ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ในชีวิตจะทำอย่างไรดีเราต้องกลับไปถามต้นเหตุก่อนว่าต้นเหตุที่เราน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดจากต้นเหตุอะไร ไม่ได้ดั่งใจ เขาไม่รักเรา เขาไม่โอเคกับเรา เขาช่วยเราไม่เต็มที่ตามที่เราต้องการแสดงว่าไอ้ความน้อยเนื้อต่ำใจต้นเหตุจริงๆมันมาจากอะไรมาจากความคาดหวัง เราคาดหวังว่าเขาต้องดีเท่านี้แต่ปรากฏว่าเขาไม่ดีเท่านี้เราก็เริ่มอะไรน้อยใจ เราคาดหวังว่าเขาต้องสนใจเราตลอดแต่ปรากฏเขาไม่สนใจเราเราก็เลยน้อยใจ เราคิดว่าเจ้านายเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเราในการให้งานสำคัญแต่ปรากฏเจ้านายนั้นให้ความสำคัญกับงานสำคัญเนี่ยให้กับคนอื่นเราก็เลยน้อยใจ แสดงว่าน้อยใจเนี่ยต้นเหตุมันมาจากอะไรความคาดหวังความยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นต้องได้ตามความพอใจของเราเราจึงเกิดความคาดหวังในสิ่งนั้น เมื่อเราคาดหวังในสิ่งใดย่อมทุกข์ร้อนใจเพราะสิ่งนั้นเสมอ ดังนั้นความน้อยใจเป็นปัญหาที่เราเกิดขึ้นในปัจจุบันมันเกิดขึ้นจากตัวตนของเราเองที่เราไปคาดหวังในสิ่งเหล่านั้นว่ามันต้องเป็นไปตามความต้องการหรือเป็นไปตามความพอใจของเราแต่เพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังเมื่อไม่คาดหวังย่อมไม่ผิดหวังต่อสิ่งใด